โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับแล้วก็อย่าลืมไลน์ @VIPKLN ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคืนนี้ไฮไลท์เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัดที่2นะครับคลิปนี้จัดไป3คู่ครับแต่เริ่มที่เวลาเที่ยงคืนนะครับดินาโมบาตูมี่แชมป์ลีกจากจอร์เจียจะเปิดบ้านเจอกับสโลวานบราติสลาวาแชมป์ลีกจากสโลวาเกียเกมแรกเสมอ 0-0 ที่บ้านของบราติสลาวานะครับคู่นี้บาตูมี่มีคู่กองหน้าเป็นอีลาลี บีซีนัชวิลี่นะครับกองหน้าเป็นฟลามิเลียนหัวหอกชาวบราซิลครับในขณะที่สโลวานมีดาวดังอย่างยูไรคุชกาวลาดิเมียร์ไวส์แล้วก็เอลิกลามิเลสกองหน้าเวเนซุเอลานะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาใกล้เคียงสูสีให้บาตูมี่เป็นต่อเล็กน้อยด้วยซ้ำไปครับผมบอกเลยเกมนี้เชียร์บราติสลาวาทีมเยือนครับจะบุกมาไม่แพ้แน่อยู่ที่ว่าจะถึงชนะหรือเปล่าเชียร์สโลวานบราติสลาวานะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับชัคติยอแชมป์ลีกจากเบลารุสจะเปิดบ้านเจอกับมาริบอร์แชมป์ลีกจากสโลเวเนียครับนัดแรกก็เสมอกันมา 0-0 นะครับชัคติยอเนี่ยมีวารอนอาเมดี้กับเดมโบดาโบครับกองหน้าชาวแกมเบียเป็นตัวทีเด็ดในขณะที่มาริบอร์มีมาโกโบซิกกับโรโกบาตูรีนานะครับหัวหอกโครเอเชียครับที่จะลงล่าตาข่ายแฮนดิแคปเปิดมาเสมอไหนเสมอกันครับเป็นบอลสูสีมากนะครับจริงๆชัคติยอเป็นทีมเล่นในบ้านได้ค่อนข้างแข็งแกร่งครับผมว่าเกมนี้น่าอยู่เจ้าถิ่นชัคติยอนะครับดูแล้วไม่แพ้แน่อยู่ที่ว่าจะเบียดชนะได้หรือเปล่าเชียร์ชัคติยอนะครับ ปิดท้ายเวลา 1:30 ซีเอฟอาร์ คลูจแชมป์ลีกจากโรมาเนียครับจะเปิดบ้านเจอกับ FC พิวนิกแชมป์ลีกจากอาร์เมเนียเกมแรกเสมอ 0-0 ที่บ้านของพิวนิกนะครับซีเอฟอาร์ คลูจชุดนี้มีตัวน่าสนใจหลายคนครับนานาบัวเต็งซีเปียนเดสจอมทัพของทีมนะครับกองหน้าเป็นกาเบรียลเดเบจูครับในขณะที่พิวนิกก็มีอเล็กซานเดอร์กอนซาเลสครับเล่นกับอาทักดัชยานนะครับแน่นอนก่อนเกม ซีเอฟอาร์ คลูจเป็นต่อค่อนข้างเยอะผมว่าเกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ ซีเอฟอาร์ คลูจจะไล่ต้อนแล้วยิงขาดถึง2ประตูเพื่อเข้ารอบต่อไปเชียร์ ซีเอฟอาร์ คลูจนะครับสรุป3ทีมในคลิปนี้ครับชอบสโลวานบราติสลาวาชัคติยอและ ซีเอฟอาร์ คลูจนะครับเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์คุยกันได้ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย